เรา
ไม่ได้เล่นลายมือ ไม่ใช่แข่งคัดคัดไทยค่ะลูก
แล้วผมสีใหม่ด้วย
สีใหม่สวย
ความสุขของของปลา ความสุขมันลด
ชิว ให้ดูแลให้เธอชื่นใจ สิ่งที่น้อง รักในโลก ขอกำลังใจสอบนักวิชาการนักวิชาการฝีมือแรงงานหน่อยไม่ต้องพูดชื่อตำแหน่งอันนี้พูดให้ฟังเฉย
ขอกำลังใจในการสอบนักวิชาการ
ๆไม่ไม่ต้องพูดชื่อตำแหน่งบอกพูดอะไรก็ได้อะให้มันเป็นแบบแรงแรงเขาเรียกว่าด้านบวกอะเป็นพลังงานด้านบวกให้หน่อย
อ่าได้ครับ
หนึ่งสองสาม
ได้ครับก็สำหรับการสอบนะครับ ก็ขอให้โชคดีทำเต็มที่มีกำลังใจในการอ่านผมเชื่อว่า คงมีเป้าหมายอะไรสักอย่าง ก็ขอให้สำเร็จในเป้าหมายนั้นอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ จะได้รีบบรรจุจะได้รีบ ต้องบรรจุยี่สิบห้าปีไงต้องรีบบรรจุ
สู้ๆครับทำได้
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยได้ไหมครับไม่ต้องพูดชื่อตำแหน่งพูดชื่อตัวเองแล้วก็ อะไรก็ได้ เป็นพลังงานบวกอ่ะเขาขอแล้ว อ่า
ขอบคุณครับ
ครับชื่ออะไรนะ
ชื่อสกอตครับ
ขอบคุณครับ ปกติจะมาคู่กับเปเปอร์ไงวันนี้มามามากับใครอีกคน
ปกติเขาจะมากับเปเปอร์
เออขอกำลังใจสอบนักวิชาการหน่อย เคยเจอกันหรือนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อย
น้องเขาขอ
นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงาน
ไม่ต้องพูดพูดตำแหน่งพูดแค่ชื่อตัวเองกับไอ้นี่
ไปแหกปากไปทะเลาะกับใคร
อันนี้ก็ได้พูดชื่อแค่ชื่อกับกำลังใจเฉยๆไม่ต้องพูดชื่อตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ ชื่อนนท์ครับ ก็กำลังใจก็สู้ๆครับ ถ้าเจออะไรยากก็ สู้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้
นะครับไปแหกปากไปตีกับใครมา
อ่า
สองสาม
ถ้าผมไม่มาต้องใส่ชุดใส่ชุดไหน
สำเร็จอีกแล้ว
ไม่ได้เจอเอิร์ธมาสามปีกว่า เหมือนเบนเลยอ่ะ
anniversary
ไม่ตั้งแต่
สุดท้ายที่จำได้ก็คือลูกเสือ หยุดใส่หยุดใส่ไปแล้วเพราะว่าสีเริ่มสีเริ่มสี
เออ
น่าจะโอ้โห
ดีแล้วฮะ
จำได้คือจำได้คือเจอ เบนกับ เอิร์ธตอนใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย แล้วตอนนั้นแบบโอ้ยยังแบบหนุ่มหนุ่มกัญชัยอยู่เลยเราแบบน้องแบบ
เฮ้ยได้ข่าวว่า
แบบทรงหนุ่มกัญชัยอยู่เลย
โค้ดมาด้วยนะ
ใช่กลับไปแล้ววันแม่วันนี้วันแม่
เออรู้เลย
ก็เลยแบบ พาคุณแม่ไปทำบุญไม่ใช่อะไรหรอกฮะก็เลยรีบกลับ
ได้
กลัวคุณแม่รอนาน
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อย
โอ้โหแล้ววิชาการ
ไม่ต้องพูดชื่อแค่ไม่ต้องพูดตำแหน่งอะพูดแค่ชื่อตัวเองแล้วก็บอก
อะไรนะพูดพูดให้พูดอะไรบ้าง
พูดแค่ชื่อตัวเองแล้วก็พูดอะไรก็ได้อืม
โอเค
เออพูดตัวเอง
ได้ครับผมดินนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับการฝึกฝนตั้งใจความขยันหรือสิ่งที่มุ่งมั่นขอให้สำเร็จด้วยกันครับผมก็สู้ๆนะครับ
อีกสองอาทิตย์สอบเจอกันที่สนามมอทอบอกให้อันนี้
อะไรนะ
สอบอีกสองอาทิตย์เจอกันที่มอทอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ไป
ไม่ตรงนี้ตรงนี้
เขียนตรงนี้เลย
ได้ใช่ใช่ใช่
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมผ่านแล้วได้ได้
ยังไม่ถึง ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อย บอกชื่อตัวเองด้วยนะ เพราะว่าจำชื่อไม่ได้
ผมออมสินนะครับ ก็ขอให้สอบหรือว่าได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาทุกอย่างนะครับให้สอบได้ดีนะครับ
จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายบายสองคน ก็เก็บไม่หมด
เรื่องต่อไปต้องสู้ๆวันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอกอืม
วันพระเดียว ชื่ออะไรนะ
นักเก็ตครับนักเก็ต
ว้ายของกิน
อยากอยากกินนักเก็ตน่ะนักเก็ตไก่อ่ะ
ขอกำลังใจเออ
นักเก็ต
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อย จะไปสอบวันที่ยี่สิบหกนี้แหละ
สู้ๆครับ สู้ๆครับขอให้ผ่าน
จ้า หน้าตาอย่างนี้ต้องได้สักเรื่องหนึ่งเถอะวันต้องได้สักครั้งหนึ่ง
ได้ใช่ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
เอ้า
เฮ้ยมันยังคงแสดงว่าเด็กพี่พี่กระป๋อเนี่ยคือสอบตกหมดทุกคน
โอกาสโอกาสอีกไกลเออ
จะแบบว่า เรื่องมันอาจจะแบบไม่เข้ากับ character อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
เขาบอกเขาบอกมาตรงๆแบบนี้เลยใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่บอกครับ แต่ว่าเราเราเดาจากที่เขาเลือกใช่นะ
face to face อะเนาะอืม
น่าจะเกี่ยวกับ character ด้วย
เออใช่
ไปเรื่องต่อไป
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อย
สู้ๆนะครับ
จะได้
สอบก็ตั้งใจสอบนะครับ แล้วแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้
จะได้
Fighting
จะได้
อ๋อ
และจะได้เอาเงินมา
อะไรนะ
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยจะสอบแล้ววันที่ยี่สิบหกนี้เออเออ
ก็
ที่มา
ขอให้สู้ๆนะครับ ตั้งใจสอบขอให้สำเร็จตามที่คิดทุกอย่างเลยครับ
มาคน
เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
จ้ะมาคนเดียวใช่ไหมแฝดอ่ะอีกคนนึงไม่มาใช่ไหม
อยู่นู่น
ไปเรียกมา
ขาดไม่ได้
เออเพราะว่าแพ็คคู่
ไม่รู้เขากำลังคุยอะไรอยู่เดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้าเกิด
ใจสอบหน่อย พัฒนาฝีมือแรงงานจะสอบยี่สิบหกนี้แหละ
สู้ๆนะครับ ขอให้
จะสอบพัฒนานักนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานวันที่
การสอบหนัก
นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงาน ดูปากนัชชานะคะ
การสอบพัฒนานักวิชาการ
นักพัฒเอ่อพัฒนาฝีมือแรงงานของกรม
การสอบพัฒนาฝีมือแรงงานนะ
โอเคโอเคถูกแล้ว
ครับสำหรับการสอบพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้สอบได้คะแนนเต็มไปเลย สู้ๆครับ
จ้าร้อยเต็มร้อยแต่คะแนนเต็มสองร้อย
สองร้อย
ไม่มันขอ
ให้ผมพิมพ์ให้ไหมครับ
เขียนไว้ก็ได้ เพราะว่ามัน เพราะว่ามือถือถ่ายคลิปเธออยู่ โอ๊ยอะไรเนี่ยว่ามีติ๊บด้วยอ๋อ คนสุดท้ายของฉันวันนี้โอ้มืดเลย ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยจะไปสอบแล้วยี่สิบหกเดือนนี้
ก็ขอให้โชคดีกับการสอบนะครับ แล้วก็ อ่านอะไรไปก็ไปทำได้ทุกอย่างเลยออกตามที่อ่านทุกอย่างเลยนะครับโชคดีนะครับ
จ้าคนสุดท้ายของฉันแท็กหน่อย ขอบคุณค่ะนึกว่าบัวแดงทำไมอ่ะเสียดาย
หนูเข้าไปหรือยัง
เข้าไปแล้ว
เป็นไงบ้างได้ไหม
ไม่ได้
เขาจะกลับแล้ว
สู้ๆเรื่องต่อไป
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยอีกสองอาทิตย์จะสอบแล้ว หนึ่ง โดมี่ครับ ไม่พอ โอเค
สวัสดีครับพี่โดมี่สอบพัฒนาฝีมือแรงงานสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันงานหน้านะ
จ้า
ครับผม